คลอดแล้ว แคท ซอนญ่า พาลูกสาวมารายงานตัวกรุ๊ปช็อตหน้าตาดียกบ้าน ประกาศเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับนางเอกสาวสวยแคท ซอนญ่าสิงหาที่ล่าสุดได้คลอดลูกสาวคนที่สองไปเมื่อวันนี้ ห้า กันยายน และล่าสุดก็ได้พาลูกสาวตัวน้อยน้องเลลามารายงานตัว ซึ่งคุณแม่คนสวยได้เขียนแคปชั่นประกอบภาพครอบครัวไว้ว่า Welcome our dearest baby Lela Doralin Banyala to the world. From the moment you are you complete our hearts in ways we never imagined. We love endlessly our little angel ศูนย์ห้าศูนย์เก้า สองพันยี่สิบห้า น้องเลลาเด็กหญิงดาราลีนบุญยลักษณ์มาแล้วนะคะพี่ดารินมีน้องสาวแล้วค่ะรักที่สุดค่ะ และใดๆคือภาพครอบครัวที่แพงมากหน้าตาดียกบ้านจริงๆยังไงก็ขอแสดง